นี่นะคะ เราซื้อในราคาที่ ศูนย์จุดสองหก นะคะ เนี่ย แมทชิ่งไปเรียบร้อย แล้วเราก็วางขายต่อในราคาที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะคะ เราจะทำกำไรแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ของรอบนี้ นี่ค่ะ ราคากำลังไล่อยู่ กำลังซื้ออยู่ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่หก แต่เราวางขายไป ศูนย์จุดสองเจ็ด กำลังซื้อ เดี๋ยวไปดูกราฟ กราฟก็คือกำลังขึ้นนะคะ นี่กราฟราคากำลังขึ้น แต่เราก็คือหวังกำไรไม่เยอะของรอบนี้นะคะ เราซื้อไป หนึ่งหมื่น หุ้น นี่กราฟ อันนี้คือกราฟเมื่อเช้าที่เราขายไปนะคะ แท่งนี้ แล้วก็เราจะมาขายอีกรอบนึงนะคะ กราฟก็จะขึ้นขึ้นลงลงเร็วมาก เรากำลังดูราคา ตอนนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปแล้ว เราวางขาย ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวรอเวลาแมท รอบนี้เราทำกำไรแค่ หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวดูตัวนี้นะคะ
Happy birthday Maggie. Happy birthday.
นี่กำลังวางขาย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ขึ้นมา ยี่สิบหก ซื้อ ยี่สิบเจ็ด อีกรอบ แต่เราดูว่าจะแมทหรือเปล่า
แล้วยังไงเหรอ เวียนมาครบอีกปีแล้วเหรอเนี่ย พูดถึงวันเกิดของใจแอนแล้วเราก็ ถ้าให้ของขวัญไม่ถูกใจเขาก็จะโกรธมากๆ แล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย แถมยังต้องฟังเพลงที่น่าสยดสยองแบบนั้นด้วย น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยปีที่แล้วฉันโกหกว่าจะมีไข้สูงสี่สิบองศายังไงก็เป็นไปไม่ได้อะ และฉันก็บอกว่าต้องไปงานแต่งงานพี่สาวของลูกพี่ลูกน้องอะฉันบอกว่าจะไปงานศพงานศพหมาที่เพื่อนของเพื่อนเลี้ยงเอาไว้อะ
วันนี้ก็คือบวกมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เนี่ยนะคะ รอบนี้เราขายไป ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ยอมขาดทุนไป ห้าสิบสาม บาท เพราะว่าดูราคาแล้วไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่า ก็เลยยอมขาดทุนแล้วก็ไปกว้านซื้อ อ่า ที่มันต่ำกว่า เพื่อจะรอขายในราคาที่สูงกว่า หุ้นก็มีขึ้นมีลงนะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ สีแดงก็จะบ่งบอกว่าคนกำลังขาย นี่คือคนกำลังขายอยู่นะคะ ในราคา ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ก็คือ bid กับ offer bid ก็คือการวาง วาง วางที่จะขาย ต่อแถวที่จะซื้อ แต่นี่คือวางขายในราคาเนี่ย นี่คือวางขาย อันนี้ต่อแถวซื้อคือ bid แต่ถ้า offer คือต่อแถวที่จะขาย นี่ค่ะ เราต้องการราคาไหนเราก็สามารถที่จะ วางราคาไว้ได้ ว่าซื้อหรือว่าวางขาย เนี่ย ราคาก็จะขึ้นที่หก ถ้ามี ถ้าซื้อก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นขาย buy ซื้อแล้วก็ sell ขาย นี่คือการมองการซื้อขาย bid offer ของหุ้น เป็นแม่บ้านหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆสามารถก็ทำกำไรได้นะคะ วันละร้อยหรือว่าสองร้อยสามร้อยบาท แล้วแต่ว่าเราจะซื้อในราคาที่ต่ำหรือสูง เล่นหุ้นก็เหมือนเล่นหวยนะคะ แต่เล่นหุ้นไม่มีความเสี่ยงก็คือ ถ้าเราไม่ขายเราก็ถือไปเรื่อยๆ แต่เล่นหวยซื้อปุ๊บ ถ้าเราผิดเราก็หมด แต่ซื้อหุ้น ถ้าเราไม่ขายเงินก็ยังอยู่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ และมีคอมเมนต์อะไรก็ติชมมาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามแม่บ้านเทรดหุ้นค่ะ ทำกำไรอย่างน้อยวันละร้อยสองร้อยหรือสามร้อยบาท ได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ